กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันอังคารที่ 29 พฤศจิกายน 2565 วันนี้มาติดตามพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุกันครับ ในระหว่างวันที่ 30 ถึงวันที่ 4 ธันวาคม 2565 นี้ ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนส่งผลให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองในระยะแรกและมีฝนตกหนักในบางพื้นที่หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรงส่วนในช่วงวันที่ 2 ถึง 3 ธันวาคม 2565 หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นและเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศมาเลเซียและภาคใต้ตอนล่าง คาดว่าในช่วงวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 ธันวาคมนี้ จะเคลื่อนเข้าสู่ภาคใต้ตอนล่างลงสู่ทะเลอันดามัน ทำให้บริเวณภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งและคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงในช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 4 ธันวาคมนี้ครับ ต่อไปมาติดตามพยากรณ์อากาศรายภาคกันครับภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า มีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศา สูงสุด 31-35 องศาบริเวณยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 9-16 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของภาคมีอากาศเย็นในตอนเช้ามีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่บริเวณจังหวัดขอนแก่นชัยภูมิเลยสกลนครอุดรธานีนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาสูงสุด 32-34 องศา ยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 15-19 องศา ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมและสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา สูงสุด 33-34 องศาภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศา สูงสุด 32-34 องศา ทะเลมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศา สูงสุด 31-33 องศา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง30% ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา สูงสุด 31-34 องศา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง30% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศา อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ